ทำนายฝัน ฝันเห็นไก่ คำทำนายฝันตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ท่านจะประสบโชคลาภทางการเงิน หรือวัสดุสิ่งของ หรือสิ่งที่มีชีวิต หรือลาภผลในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง อาจมีโชคในเรื่องการเงินเข้ามา ได้โบนัส ได้เงินขวัญถุง หรือบางคนอาจได้รับข้าวของมีค่า เครื่องประดับต่างๆ หรือบางกรณีอาจได้บุตรก็ได้เช่นกัน หรือได้โชคเป็นสัตว์สองเท้าและสี่เท้า ซึ่งจะมีคนนำพาของเหล่านี้มาให้ ช่วงนี้หากจะพูดอะไร ก็ระวัง เพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ ชีวิตราบเรียบจะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง เลขเด็ดฝันเห็นไก่ หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า สองศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดเก้า